เข้ามาร่วมพูดคุยกับเราได้ที่ t.garena.in.th/73504500 แล้วเจอกันนะครับ
ถอดสัญญาเล่นเลยไหมอย่างเงี้ย
โอ้งั้นก็มักใหม่เลยไหมล่ะอ้วนเฟี้ยวเฟี้ยวได้ใจอ้วนเปรี้ยวเฟี้ยวได้ใจ
ไม่กระโหลกเลย ลงไอเทมด้วย
ซองนะฮะมา
เติมเป็นพันในโลกเหรอ
เติมเป็นพันเล่นตัวเลือดร้อยธรรมดาใส่
<laughs>
ไปตามมาตามมา
จะตายแล้วเลย
เออ
คาที่ครับน้องอ้วนคาที่เลยอะ
หลับสนิทครับผม
ไหม ก็ตายทีมชนะก็โอเค
ผมนี่อ้วนเลย
มันมีลูกแมวเหมียวมา
ลูกแมวเมียว ก๊อป ก๊อปเรารออยู่ ไม่ก๊อปสโลมาเลยเหรอ
เดี๋ยวมันได้ยินเสียง
อ๋อ สายมี
เฮ้ยผมเห็นแล้วผมเห็นแล้ว
คนลดหน้าไปแล้ว
มันออกมาเปล่าออกมาเปล่า
คนลดหน้าแล้ว
มาเปล่าว่ามันวางแล้ว
Bomb has been planted.
โอ้
โอ้ย
น่าไม่เป็นไรพี่
เอ
โอ้ยไม่ไหวเลย
ตายเหมือนกัน เคทูแรงกว่าเคทูดีกว่า โอ้อ้วนทุกคนเลยครับไม่มีหน้ากากไม่มีอะไรเลย ลุงนี้มีเบเล่ก็ดีนะ
ใส่ไว้ด้วย ช่วยนิดหน่อย
นี่ไม่เอาอะไรมาเลย
นี่เรานี่อ้วนเฟียวเลย
ผมนี่02เลยครับ หมดเหรอ
อ่ะตัว
เฮ้ยตุ้มมันดัน
อ้าวแตกเลย
มันเห็นตัวอ้วนแล้วมันดันพี่ไปแล้วไปแล้ว
อ๋อ ผมถอย รออะไรอยู่ หน้ากาก ได้ตัวหนึ่ง
ไปพี่ถอยพี่ถอยดูเดี๋ยวดูอ้วนยิงให้ดู อ้อยอ้อยอ้อย
กำแพงมันลวน ผนังทั้งนั้นเลย
ต้องกำแพงมันพังได้ผมยิงพังไปแล้วเนี่ยพี่
อ๋อ
ดูจะแท็กดูจะแท็กด้วย ยิงมันหน้าไม่เคยตายเลยฮะ อีกแล้ว จบนี้จะจบแล้วเหรอจบแล้ว เดี๋ยวจบกันนี้ละ นั่งดูไปก่อนนะจบนี้ละ นะมาสบาย
Bomb has been planted.
เอาแยกกันวาง
กำลังจะวางระเบิดถูกวางซะเฉยเลยใช่ไหม
อ้วนสองอันนี้อ้วนสอง
เฮ้ย
อุ้ย
เอื้อเรียบร้อย
โอ้โหอีกนิดนึง แต่ละคนอ่ะมีหน้ากากอ่ะโหไม่เฟี้ยวเลย
Bomb defused.
โอ้ใช้ปืนโหดด้วยอ่ะ
แต่ละคน แต่ละคนใส่หน้ากากมีคุณสมบัติเยอะจริง
เดี๋ยวเอาคิดมันไปจ้วงเลย
Mission fail. Okay, let's go.
นี่คิดมันมาด้วย ต้นก็ปาระเบิด
นี่มันชุดไก่เลยนี่มัน
ฝีมือไม่ไก่นะครับสูงสามไม่ไก่นะครับ
เอาเลย ไม่มีแต่แก๊ส
คล้ายๆสมัครใหม่เลย โยกเราก็ไม่มีตัวเรา
เกือบเหมือนสมัครใหม่ผมขอเบเล่แต่ก๊อฟเนี่ยดิ
ตัวผมเนี่ย
แต่ผมนี่ใช่เลยถ้าไม่มีสัญญาณใช่เลย
โยกก็ไม่มี
เปลี่ยนตัวละครกลางเกมไม่ได้เลยเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้
ตัวนี้ใช่เลย
ไปโอ้มันเหลือตัวเดียวกลัวพี่ดิตามนี่ผมยิงให้ดู
ยิงไม่ได้เลย ดูดีมันอาจตัวพังเลยเห็นเราเล่นตัวอ้วน
ได้
Bomb has been planted.
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหนโหหนีไปแล้วไม่ไหวอะแค่นี้หนี
เขาถือมีดเตรียมเราแล้ว
อยู่ไหน
หูดูปืน
เหลาแม่งเลยเหลาที่เหลา เอ้ยอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ
ระวังไว้แอลไปฝั่งนู้น
โดนเราเอาตกหลุมตกหลุม
หนีทำไม
ตะลุมอากาศ
เอาตาย
ฮะ
ตะลุมอากาศไม่ใช่
หนียังนั่งไหนยิง
รอจดละลายเลยโอเคยิงเลยนะไอศครีม
ทำไมไม่เหลาก็มันหนีอ่ะมันไม่อยู่เฉยๆอ่ะ เฉยๆจะได้เหลา
นะ
ไหนมีใครดันเปล่ามีใครกล้าดันเปล่า
ใครดันไหม
ถ้าเอ ไม่มีสักคน
มีครับ ผมจะดันครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครยิงใครยิงเฮ้ยมันอยู่ที่ไหนพี่มันอยู่ที่เออยู่ที่เอ
อะไรคือเทเอครับ
ฮะ
จะไปรู้ของคุณเหรอครับผม
อยู่นะเองอ่ะ
ไอคิมดีจริงๆ
วานก็ไปเล่นกับ GM มาเว้ย
วายระเบิด
GM 5 คนอ่ะ แล้วก็จูโน่คนหนึ่ง
อ้าวโอ้กลายเป็นวิญญาณซะแล้ว
เอาวิญญาณ
ฉันคือวิญญาณ
ก็มันเป็นมันศพลอยอ่ะมันเป็นศพลอยอ่ะ
ตามคอยหลอกหลอน
เนี่ย โอ้ยสาวกลอย
ผมไม่เห็นวิญญาณเลย
ของนี้เห็นเต็มๆเลย
อุจจะ
นั่น